สะบัดลืมตาขึ้นมาได้ปึ้งผู้ชายตัวดำ
อืม
ยืนเหยียบหน้าอกผมอยู่ไอ้ลุงก็ยืนกอดอกเลยเหมือนในคลิปอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูถ้ามึงไม่ได้แชมป์อ่ะแล้วมึงจะรู้สึก
พอเฟดเฟ่อะมันเป็นมันเป็นแก๊งอ่ะมีหลายคนอะไรเงี้ยแล้วพอเราต้องมาทำชัยโสโรมันเหลือสองคนอ่ะคอนเซปต์อะไรมันก็ต้องทำมันทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้วตอนนั้นคุณต้าแบบได้ไอเดียหรือวิธีคิดยังไงอะตอนตอนทำชัยโสโรอ่ะเพราะมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วมันจะเดี๋ยวมันก็ซ้ำเดิมถูกไหม
ก็มีปรับ ใช่มีปรับ ตอนทำ ชัยโสโรหลักๆคนวางแผนอะไรเงี้ยจะไม่ใช่ผมแหละจะเป็นพี่ยัดเพราะพี่ยัดแกก็มี
อืม อ๋อ ไอเดียของเขา
ของมีไอเดียที่แกอยากทำก็เลยจัดเลยเพื่อนบวกกับผมอาจจะแบบล้าหมดของกับเฟดเฟ่ไปแล้วเพราะทุ่มไปหมด
burnout burnout
แรงกายแรงสมองที่เก็บเกี่ยวมาทั้งชีวิตผมจัดในเฟดเฟ่ไปหมดแล้วทุกไอเดียผมปล่อยไปหมดแล้ว
อืม อืม
ก็เลยเนี่ยมาเป็นชัยโสโร
แต่สุดท้ายมันก็ success นะ
อ่า
เยอะ
success ครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ารถไฟขึ้น
อืม
รถไฟลงในวันที่ปิดแล้วก็ขึ้นใหม่ที่ชัยโสโรที่มัน peak อีกแล้ว
ไอตอนขึ้นชัยโสโลอ่ะยากไหมหรือว่ายากกว่าตอนง่ายจะต้องถามงี้ว่าเนื่องจากไอตอนนั้นเราคือต้า no name แต่ตอนนี้เราคือต้าเฟดเฟ่แล้วมาทำชัยโสโลอ่ะมันง่ายกว่าเดิมไหม
ใช่ ครับ ไม่ครับ
ไม่ไม่เกี่ยวเลยเหรอครับ
ยากกว่าเดิมยากกว่าเดิมครับเพราะว่า
เพราะอะไรอ่ะ
ตอนเฟดเฟ่ครับผมอายุยี่สิบแปดเองผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังน่าดูอยู่ทำอะไรบ้าๆบอๆยังน่าดูอยู่
อ่า อ่า
ไม่ดูรู้สึก wannabe เกินไปแล้วผมมาทำ
ชัยโสโล
ชัยโสโรในวัยสามสิบสี่
อืม
เริ่มทำบางคอนเทนต์ไม่ได้แล้วบางคอนเทนต์ทำไปเริ่มดูแก่เกินไปแล้ว
อืม
มันเลยยากบวกกับร่างกายด้วยที่เราไม่ได้กระปี้กระเป๋า
อืม
ความจำแม่นยืนถ่ายได้นานเล่นแรงๆอะไรได้เท่าตอนเราเป็นเฟดเฟ่มันยากกว่าเยอะเลย
อืม อืม อ๋อแต่ชื่อเสียงมันก็ไม่ได้ช่วยดันเลยเหรอครับ
ไม่ช่วยครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นช่วงโรยช่วงเบื่อ
อืม แล้วจุดที่มันทำให้ชัยโสโลมันปังขึ้นมาคุณต้าจำได้ไหมว่าช็อตไหน
ผมน่าว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับความโง่ความเลียวก็คือตอนนั้นน่าจะเริ่มจากปั่นจักรยานข้ามบ่อขี้
โอ้
ล่วงด้วยล่วงด้วย
คลิป คลิป คลิปนั้นคือคลิปที่แบบเริ่มเลยใช่ไหมชัยโสโลกลับมา
ล่วง อ่า
mass เลยใช่ไหม
ใช่เริ่มเริ่มแล้วก็ผมว่ามัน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 กลับมาดีกลับมาบูมเพราะว่าคอนเทนต์พี่ยัดด้วย
อืม
คอนเทนต์คอนเทนต์แกมีความแบบเก๋ความแบบมีความโง่ความห่วยอะไรอยู่ในนั้นด้วยและความแบบน่าติดตามเช่นแบบกินส้มตำ
อืม อืม
พริกพันเม็ดซึ่งพันเม็ดจริงๆแล้วไม่ได้กินธรรมดาคือถ้าเป็นช่องอื่นก็จะแค่เราจะมาดูกันว่าส้มตำพริกพันเม็ดอ่ะกินแล้วมันเผ็ดแค่ไหน
อืม
พอกินกินเผ็ดโอ้เผ็ดมากมันเผ็ดสรุปกบจบคลิปแต่ของพี่ยัดแกใส่เรื่องเกมเข้าไปด้วยให้มันสนุกก็คือกินกันคนละคำแล้วมันจะมีของ
แบทเทิลแบทเทิล
item อ่ะแกก็วางเป็นกลไกแล้วจะมี
อ่า
item ดับเผ็ดมีนมมีไก่ย่างมีข้าวเหนียวมีผักเป็น item ดับเผ็ดดวลกันกินส้มตำเนี่ยพริกพันเม็ดเนี่ยมันโคตรเผ็ดเลยพอกินเสร็จเป่ายิงฉุบกันคนชนะได้กิน item ดับเผ็ด
อืม
เผ็ด
อืม
มันก็จะเอ้ย
เฮ้ยน่าลุ้นหน่อยสนุกมีลูกเล่น
อ่าคนดูมันจะมีความแบบมันดูมีลูกเล่นเพราะว่าเทรนช่วงนั้นอ่ะมันจะแบบมีแต่คนกินมาม่าเผ็ดเกาหลีกินกินกินโอ้ยเผ็ดมากเผ็ดจนเหงื่อแตกจบคลิปวันนี้จะไปกินลองกินส้มตำพริกร้อยเม็ดกิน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 โอ้ยเผ็ดมากเผ็ดมากโอ้ยขอสรุปเลยว่าเผ็ดจริงๆ
อืม อืม
กินน้ำไปสองกระบอกเลยจบจะเป็นคลิปอย่างนั้นนะเกลื่อนเต็มเลย
อืม อืม
แล้วเราอ่ะคือความแตกต่าง
ทีเนี้ยผมอ่ะเจอชัยโสโลอ่ะจากคลิปที่เอาคนมานั่งถามนั่งคุยกันอะไรโบรนะ
เคยหรือไม่โบครับ
เคยหรือไม่โบร
เคยนอนอยู่แล้วปวดเยี่ยวไหม ปวดครับ ปวด ครับ พอปวดแล้วก็ ขี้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 
ไอตอนนั้นอ่ะคือรายการสัมภาษณ์ก็เยอะแล้วในรายการเราอย่างงี้ก็ก็ก็เกลือถูกไหมแต่แค่ผมอยากทำให้มันผมอยากคุยกับคนหลากหลายเฉยๆแต่อย่างของคุณต้าน่าจะต้องมีคอนเซปต์แน่นอนมันมายังไงตอนนั้นอ่ะมันก็ปังเหมือนกันนะ
ครับ ครับ เคย ใช่ปังมาก
มันมายังไงอะคอนเซปต์นั้นทั้งที่จริงๆในรายการมาถามมาคุยมันก็เยอะแยะแล้วอ่ะ
ก็มาจาก ใช่ก็มาจากพี่ยัดเขาอยากทำรายการ talk แขกรับเชิญแต่เขาก็ไม่อยากนั่ง
อ่าทำไงให้มันแตกต่าง
talk เฉยๆ
อืม
ก็เลยมาเป็นเกมเคยหรือไม่
อืม
ถามคำถามใครเคยในเรื่องนั้นต้องทำตามกติกาคือมีโอ่งกับแก้วน้ำถ้าเคยทำไม่ต้องให้สารภาพด้วยการถ้าทำเคยทำครั้งเดียวสารภาพด้วยการยกน้ำขึ้นมาจิบแต่ถ้าเคยทำบ่อยช่ำชงตักน้ำอาบ
อืม อืม อืม
เคยหรือไม่เคยชัก อ่ะใครเคยน้อยอ่ะจิบเท่านั้นแหละตักน้ำอาบรู้แล้วไอ้นี่โอ้ย
<laughs> อ๋อ
ถ้าตักน้ำอาบมึงชักหลายรอบชักบ่อยแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นแบบเออกลไกแล้วก็แขกรับเชิญเขามาเขาก็ไม่ต้องแบบ
อืม ไม่ต้องวางฟอร์มเต็มเต็มสูบเลย
ไม่ ไม่ต้องดันอะไรมากมาเล่นตามกติกาก็เออสนุกแล้วอะไรเงี้ย
อืม เคยมีแขกรับเชิญแบบว่าไม่เอาไม่ไหวปฏิเสธไหม
อ๋อ
ไม่เอาอะอย่างเงี้ย
เราเราตอนเราดิวอ่ะเราจะบอกเราจะไม่มีหมกเม็ดเราจะบอกแต่แรกเลยว่า
อ่ะ ไม่ก็คือแบบเหมือนกับอะดีลแล้วแล้วเขาบอกโอ้โหไม่เอาไม่ไหวอย่างงี้
เป็นอย่างงี้งี้งี้ อ๋อ
มีไหม
ไม่ไม่ต้องรอให้เขาพูดเราใช้ความ
เซนส์เลยว่าคนไหนน่าจะได้ไม่ได้
อ่าเราเอาความชัวร์เราใช้ความเป็นมืออาชีพของเราเลยเราบอกก่อนเลยว่านี่ครับคำถามเราให้เขาตรวจก่อนเลยอันไหนไม่ชอบผมตัดทิ้งเลยผมไม่ไม่ฝืนไม่ดื้อ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อันไหนไม่ชอบผมตัดทิ้งเลยอ่ะให้ตรวจก่อนแล้วก็ส่งให้ตรวจก่อนด้วย
อืม
เสร็จแต่ถ้าอันไหนถามไปแล้วอ่ะแล้วไม่สบายใจผมก่อน on air ผมส่งให้ตรวจอีกรอบอยากให้ตัดฟุตอันไหนออกผมตัดให้โดยแล้วเราพูดในแบบไม่ให้เขารู้สึกเกรงใจด้วยให้เขาสบายใจใช้ความแบบระบบนี้เลย
เช็คก่อน อ่า แต่คลิปที่แล้วผมก็ส่งให้เช็คนะโดนด่าด้วย
เหรอ อันนั้นอาจจะเจอคนไม่ดี
อ๋อโอเคแล้วรายการล่าสุดผมชอบมากเลยนอนที่ใสนอนอยู่ใสคืนนี้นอนใสเออทำไมผมชอบจำผิดทุกที
คืนนี้นอนใส รายการผี อุ้ย ไอจังหวะใต้เตียงก็น่ากลัวนะเนี่ย เนี่ยจังหวะใต้เตียงเนี่ย
น่ากลัวมากคือ
แต่เรื่องแต่เรื่องบอลนี่เก่งนะจำแม่นจริงผมชอบมากช่องไอศูนย์
เออ คืนนี้นอนใสเนี่ย feeling คืออย่างไรเราเคยดูรายการผีอื่นๆก็คือเราก็ไม่ได้หวังจะเจอผีอ่ะเข้าใจไหมเพราะมันก็ไม่เคยเห็นมีรายการไหนถ่ายติดสักที
ครับ
บางบางทีเจอนม <laughs> ใช่ปะ
นมอวดผี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง <laughs> พรุ่งนี้ต้องเจอเขานะ เออ
พี่ป๋อง
คืออ่ะเราไม่ได้หวังจะเจอผีหรอกแต่ว่าความรู้สึกคือเฮ้ยเดี๋ยวมึงสวิตช์กล้องอะไรมึงไม่มึงไม่น่าอยู่คนเดียวแน่
อืม
แต่รายการคุณต้าคือไปคนเดียวจริงกล้องติดหัวเรียวจริงแล้วสถานที่มันอย่างโหดเลยคือต่อให้ไม่มีผีก็กลัวอารมณ์เหมือนเข้าป่าช้าเลยอะ
ครับ โอ้โห
ตึกร้างมีโอ้โหเศษนู่นเศษนั่นเศษนี่
ทุกอย่างทุกอย่างเรียวหมดจริงหมด
เออถามจริงอะ
เพราะว่าเป็นคอนเซปต์อยากจะทำรายการผีที่แบบไปคนเดียวจริงๆเรียวจริง
ชิ ไม่แล้ว แล้วแบบไม่กลัวอันตรายเหรอนอกจากผีเงี้ยเราไปเจอคนเล่ร่อนเจอคนมาอัพยามา
ๆอ๋อก็ น่ะเหมือนเดิมที่
ปล้นมาอะไร
ผมก็ต้องนั่นแหละใช้ระบบใช้ความเป็นมืออาชีพให้
ทีมงานเช็คก่อน
ทีมงานเข้าไปสเกลก่อนไปเช็คก่อน
แต่สุดท้ายอ่ะมันก็มันก็อาจจะมีเจอไหม
ก็เคยเจอครั้งหนึ่งแต่ด้วยความที่เรามาดีอยู่แล้วพอเจอปุ๊บผมก็ยิ้มแย้มแล้วก็สวัสดีครับ
จริงเหรอ อ่า อืม
ชูกล้องก่อนเลย มาถ่ายรายการมาถ่ายรายการนะไม่ต้องกลัวนะเขาก็ยิ้มแย้มเขาเออ
นึกว่าเขาหันมาเอ้ยอย่าซีเลง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าซีเลงอย่าซูลิงเดี๋ยวสลิงแตกเออ
<laughs> เออเออเออ
นั่นแหละ
อ่ะแล้วประสบการณ์จริงอ่ะเคยเจอของจริงบ้างไหม ไม่ใช่เอาไม่ไม่ใช่ตอนถ่ายรายการนะแบบชีวิตเนี้ยเคยเจอไหม
เคย
แล้วทำไมยังกล้าไปถ่ายอ่ะคนเดียวด้วย
ก่อนไปไม่กลัวเพราะสบาย อะไรเงี้ย
อืม
พอไปถ่ายจริงโอ้โห พอลงรถปุ๊บไอคนที่ไปส่งโปรดิวเซอร์
ครับ
พอมันกลับไปอ่ะแล้วเราหันไปมองเราเห็นท้ายไฟสีแดงอ่ะท้ายรถอ่ะค่อยๆรับตาไปอ่ะ
อืม เออเออเรียนไปเรียนไป
แล้วแบบหันมาปุ๊บจนรับสายตาไปเท่านั้นแหละขนลุกเลยแล้วแบบมันมืดหมดเลยแล้วแบบชิบหายแล้วกูอยู่คนเดียวจริงๆแล้วเนี่ยคือความกลัวมาเลยส่วนเรื่องเจอผีถ้าอยากให้เล่าสักเรื่องเนี่ยเรื่องนี้เลยผมเคยโดนผีกระทืบ
เฮ้ย
อ่า
มีด้วยเหรอ
เดี๋ยว ผมเคยเป็นซูลิงซูลิงกับผีแม่งกระทืบผมสลิงแตกเลย
เคยเคยฟังแต่ว่าเจอเคยฟังแต่เจอยินตอนนั้นที่คุณต้าเล่าให้ฟัง
แม่งหนมน้าผมด้วย อ่า อันนี้เป็น
อ่ะ
เรื่องที่เจอประมาณเด็กๆอายุสิบสามสิบสี่เนี่ยตอนที่ยังเป็นเด็กเหี้ยๆก็ไปบ้านป้า
อืมอืม อืม
ตอนนั้นน่าจะเด็กกว่าสิบสามสิบสี่ทุกปิดเทอมผมจะไปบ้านป้าที่ระยอง
อืม
ไปนั่งเล่นอะไรเงี้ยไปเที่ยวระหว่างปิดเทอมอ่ะแล้วบ้านป้าเขาจะเป็นทางเข้าอ่ะที่ระยองมันจะเป็นโค้งเป็นโค้งอันตรายแล้ววันนั้นก็นั่งรถกระบะของญาติไปกำลังไปบ้านป้ากำลังเลี้ยวไปอ่ะผมไปเจอป้ายมันเป็นป้ายเหล็กอยู่ตรงโค้งทางเข้าป้ายเหล็กเขียนว่าเมาไม่ขับแล้วป้ายอ่ะแม่งบุบแม่งบุบตรงกลางบุบเหมือนมีโดนอะไรชนอ่ะ
อ่าอ่านึกออกนึกออกอืมมันพับหน่อยไหม
บุบเข้าไปไม่ถึงกับพับเหมือนโดนอะไรชน
เออ อ่า
เมาไม่ขับพับอยู่ป้ายเหล็กผมนั่งอยู่บนรถผมมองผมก็เออป้ายเมาไม่ขับโดนอะไรชนวะแม่งถ้าแม่งมีคนเมาอ่ะขับชนป้ายเมาไม่ขับตายอ่ะไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยนะแม่งโคตรฮาเลยนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็คุยกับคนในรถอ่ะปุ๊บก็เข้าไป ปุ๊บก็ไปนอนคืนแรกบ้านป้าก็เป็นทาวน์เฮาส์มีห้องนอนแยกเขาก็ไปนอนอย่างผมนอนข้างนอกที่เป็นโถงห้องรับแขก
อืม อืม
ก็นอนอยู่ที่พื้นหลับไปปุ๊บตื่นมากลางดึกอึดอัดดิ้นขยับตัวไม่ได้ปุ๊บปุ๊บ ขยับตัวไม่ได้จุกหน้าอกแล้วก็นอนโถงข้างนอกประตูปกติมันจะปิดประตูผมมันร้อนผมเปิดประตูไว้แล้วปิดเป็นประตูมุ้งลวด ลืมตามา สะบัดลืมตาขึ้นมาได้ปึ้งผู้ชายตัวดำ
อืม
ยืนเหยียบหน้าอกผมอยู่ยืนอยู่กลางหน้าอกจ้องจ้องแบบแค้นมาก
อ่า อืม
ผมก็ อะไรวะเนี่ย เขาบอกว่าผีอำให้แช่งให้ด่าผมก็ด่าเลยโหไอ้เหี้ยมึงออกไปแล้วกูรำคาญอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำนักไหนสอนเขามีแต่ผีอำไม่ต้องแบบเออสวด
คือเขาบอกว่า
สวดมนต์สวดอิติปิโสอะไรพวกเนี้ย
ผมไอ้นี่ด้วยไงตอนนั้นแบบเด็กเหี้ยด้วยไง
อืม
แล้วผมขี้เกียจสวดมนต์ด้วยผมด่าแม่งเลยแช่ง
อืม
ให้แม่งตกนรกหมกไหมโอ้ยเหี้ยขอให้มึงตกนรกหมกไหมสัตว์มึงอย่ามายุ่งกับกูนะอะไรเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บสักพักมันลง
เอา
ผมก็นอนคิดเอ้ยได้ผลว่ะเออกำลังจะขยับตัวปึ้งกระทืบหน้าอก
มันรู้สึกเหมือนจุกเหรอ
จุกแต่มันไม่ได้จุกแบบ
ไม่จุกเหมือนโดนกระแทกโดนอะไร
เจ็บอ่ะ อ่ามันจุกแบบ อย่างเงี้ย
อืม
มันกระทืบปึ้งปึ้งมันกระทืบกระทืบกระทืบแล้วมันก็พูดว่ามึงแช่งกูเหรอไอสัตว์มึงแช่งกูเหรออื้ออื้อตึ้งกระทืบอื้อผมก็อื้ออื้ออื้อผมก็ไม่ไหวแล้วผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษโอ้ยผมขอโทษผมไม่ได้แล้วผมอึดอัดผมเลยพูดไปขอโทษขอโทษ
อืม มันก็เลยปล่อย
มันก็เลยปล่อย
อืม
ปุ๊บแล้วก็เอ้ยมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วสักพักก็ สะบัดตัวได้ปุ๊บหลุดออกจากภวังค์
ตื่น อ่า
เหงื่อแตกทั้งตัว แล้วผมก็คิดในใจผีอำเหรอวะ หรือว่าแค่ฝันวะจับหน้าอกอ่าไม่ได้ช้ำฝันแหละฝัน
อ่า
นั่นเป็นแค่ฝันกูฝันไปเองไม่ได้ผีอำหรอกผมก็เลยหันไปมองที่ประตู
อืม
ที่บอกว่าเปิดประตูมุ้งลวดไว้อะเจอแมวดำจ้องผมอยู่เป็นแมวดำจ้องแบบตาโกรธใช่ซันเดอร์แลนด์ก็ตอนนี้อยู่ที่แชมเปี้ยนชิพ
ซันเดอร์แลนด์ อ่า
กำลังมีลุ้นที่จะขึ้นมาพรีเมียร์ลีกก็ซันเดอร์แลนด์นี่น่าสนใจถ้าขึ้นมามันแน่เพราะจะมีดาร์บี้แมตช์เพิ่มอีกหนึ่งทีม
อืม เมืองอีสาน
เจอกับนิวคาสเซิล
อ่า
ไอ้
กูไม่น่าเล่นเลยยาวเลย
โอ้เคิร์มนานซะด้วยเราก็แมวดำตาแบบเขม็งโกรธผมจ้องแล้วก็ขู่
อืม
อยู่เนี้ยอยู่ตรงประตู พอผมเห็นแมวดำเท่านั้นแหละไอ้เมื่อกี้ไม่ใช่ฝันแล้ว
รู้เลย อืม
ผมก็ไม่กล้านอนนะเปิดไฟนอนเลยกลัวหลอนก็จากนั้นก็ไม่กล้าออกมานอนข้างนอกอีกเลยก็เข้าไปนอนกับคนอื่นก็ผ่านไป สามสี่ วัน
อืม
ก็ป้าเจ้าของบ้านเขาก็ยืนคุยกับคนข้างบ้านอยู่ว่าแบบเออน่าใจหายนะคนเคยเห็นกันทุกวันอะไรเงี้ยโอ้นี่ก็ตายไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เราก็ฟังใครตายอะไรยังไงเขาก็คุยกัน
ลงป้าย
พี่ตรงข้ามบ้านพี่ตรงข้ามบ้านเมา
อ่า
ไปกินเหล้าเมาขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ชวนเมาไหมครับ
ขับชนป้ายมาไม่ขับตาย
โอ้โห
อยู่ตรงข้ามกันเลย
แล้วในคุณต้าเจอแบบนี้มาแล้วทำไมยังกล้าทำรายการนั้นอีกอะ
ก็ตอนนั้นแบบเราอาจจะปากไม่ดีไงแต่ว่ามันอาจจะด้วยความอยากพิสูจน์ด้วยอยากทำคอนเทนต์ให้คนได้ดูด้วยไง
อืม
ใช้ความกล้าตรงนี้ความอยากจะสร้างสรรค์งานตรงนี้ด้วยในการไป
อืม
แต่ไปแล้วกลัวจริง
โอเคพอเล่ามาเนี่ยก็อย่างที่บอกชีวิตคุณต้าก็ขึ้นขึ้นลงลงจริงๆนะ
ตอนนี้
อ่า
สถานีตอนนี้ถ้าเช็คอะรู้ป่ะอะไร
ขึ้น
ลง
ทำไมอ่ะชัยโสโลก็ปังอยู่
แชร์โซโลหมด peak แล้วไงแชร์โซโลหมดพีคแล้วครับ
แต่แต่มันก็ยังมีมีแฟนขับขาประจำอยู่วิวก็ยังเสถียรอยู่ยังโอเคอยู่นะ
ไม่เสถียรครับ
มันก็ยังดูเยอะอยู่ไง
ลงไปเยอะมากเยอะมากๆลงไปเยอะมากๆแต่ก่อนเคยพีคสุดก็คือสามวันล้าน
อืม อืม
แล้วก็ เริ่มมาเหลือที่เป็นเสถียรจริงๆยอมรับได้เนี่ยก็คือหนึ่งคลิปเนี่ยต้องมีอย่างต่ำห้าแสนวิว
อืม
ตอนนี้เหลือแค่อย่างเก่งก็สามแสน
อืมแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบขาลงเหมือนตอนอาเฟสเฟ่แตกสลายเลยเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แต่แต่
มันก็เป็นเหมือนกับช่วงแบบอะ drop ลงมาใช่ไหมเดี๋ยวเราเจอคอนเทนต์ใหม่ๆก็น่าจะ
แต่
peak ขึ้นมาไหม
มัน มันลงในเรื่องของความสามารถและเรี่ยวแรงเราด้วย
อืมอายุ
ใช่ถูกต้องมันก็เลยถ้าในชีวิตผมมีอะไรที่จะเป็นแนวแง่คิดให้คนดูได้นะครับก็คือว่าสิ่งที่เราหนีไม่ได้แน่นอนคือสุขภาพที่ถดถอย
อืม
อายุ
อืม
แบบสมมติคุณได้โอกาสที่จะขาขึ้นแล้วอ่ะครั้งคุณขึ้นแล้วอ่ะคุณโกยอย่าไปคิดว่าแบบ
อย่าไปรอ
อย่าอย่าอย่าไปขี้เกียจอย่าไปคิดว่าแบบคุณจะขาขึ้นไปตลอด
อ่า อืม
มันไม่มีทางยังไงขึ้นมันก็ต้องลง
อืม
แต่แค่ว่าช่วงขึ้นอ่ะใครจะกอบโกยได้มากที่สุดและตอนลงอ่ะไม่เป็นไรลงได้ล้มได้แต่ต้องเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นให้ไวและคนเราลงได้ก็ขึ้นใหม่ได้เหมือนกับชีวิตผมอ่ะจะลงกี่ครั้งผมก็ขึ้นใหม่
อืม อืม อืม
ลงกี่ครั้งผมก็ขึ้นใหม่
อ่าอย่างเนี้ยที่คุณต้าบอกชัยโสโลขาลงแล้วมั่นใจไหมเดี๋ยวขึ้นใหม่
มั่นใจครับ
เพราะเราเป็นมาหมดแล้วถูกไหมเราผ่านมาหมดแล้ว
ใช่ถูกต้องแต่แค่อาจจะยากขึ้นอีกในเรื่องของที่ผมบอกว่าเรื่องอายุสุขภาพ
สุขภาพร่างกายเอาผมเห็นมีช่วงหนึ่งอ่ะคุณต้ารับสมัครแบบคนตัดต่อบ่อยมากช่วงนั้นคือช่วงพีคไหม
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
ผลิตไม่ทันเงี้ยเหรอ
ใช่แบบช่วงผลิตไม่ทันช่วงแบบโอ้โหพลาวออกเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะคล้ายๆกับ roller coaster ก็จะอาจจะถ้าเปรียบกับทีมฟุตบอล
อย่าอย่าไปทีมนั้นขอร้องแค่นี้ทัวร์ก็มาไม่หวัดไม่ไหวแล้วเปรียบเปรียบกับทีมบาสเกตบอลแล้วกัน
ถ้าทีมฟุตบอล ถ้าถ้าถ้าอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย
<laughs> อ่า
ไม่ค่อย roller coaster เพราะก็ลงนานไปหน่อยลงนานไป
อ่า เพิ่งเชิดถัว
เพิ่งจะได้เชิดหัวจากการมาของบอสเจเกนคล็อป
อืม อ่า
ลงไปแบบเกือบสามสิบปี
อ่า
แมนยู
อ่า
กำลังช่วงลง
อ่า
ลงมาได้ประมาณสิบปี
อ่า
ถ้าทีมที่แบบขึ้นขึ้นลงลงบ่อยอ่ะเขาลงไม่นานแล้วเขาก็ขึ้นแล้วเขาก็ลงอีก
อ่าอ่าอ่า
นี่เลยเชลซี
อืม
ผมมอบให้เชลซีทีมแห่งการใช้ชีวิตผม
โอเค
roller coaster ขึ้นขึ้นลงลง
อืม
ผมผมคิดถึงเชลซีมากในความที่ผมรักฟุตบอลและดูฟุตบอลอังกฤษอ่ะผมอยากให้เชลซีกลับมารุ่งเรือง
อ่า แล้วแมนยูไม่อยากให้กลับมาเหรอแดงเดือดที่แบบดูเดือดสุดเผ็ดมัน อย่าอย่าเล่นอย่าคิดจะเล่นขอร้อง
แมนยูอ่ะจากใจเลยนะ
อืม
ผมอยากให้เขาขึ้นแต่อยากให้ขึ้นพร้อมลิเวอร์พูล
อืม
เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมายังไม่เคยเลย
เออมันแมนยูขึ้นลิเวอร์พูลร่วงเนาะ
ดูบอลมา ดูบอลมาสามสิบปีแล้วอะยังไม่เคยได้
คู่กันอะ
เสพสนุกกับการคู่แย่งแชมป์กันเลย
คืออยาก feel
แย่งแชมป์ลีกอะ
feel อยากเป็นเหมือนกับลิเวอร์พูลแมนซิตี้แต่เปลี่ยนจากแมนซิตี้เป็นแมนยูอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อยากให้มันแบบสักครั้งหนึ่งหรือวันที่ลิเวอร์พูลลงอ่ะแมนยูขึ้นไอ้ทีมที่มาเบียดดันเป็นอาร์เซนอลเป็น
เออ เออ
แมนซิตี้เชลซีอยากได้แบบแมนยูลิเวอร์พูลเบียดกันอ่ะ
อ่าอ่า
วัดกันนัดต่อนัดในลีกอ่ะแม้แม้แต่บอลถ้วยยังยังไม่มีเลย
อ่าอ่า
ชิงกันล่าสุดก็คือเอริคันโตนา
นานเกิน
กระโดดสลับขายิงคือมันก็นานมาแล้ว
อืม อืม
แม้แต่อย่าว่าแต่ลีกเลยแบบไปชิงกันอะนัดชิงไม่มีมานะใช่ป่ะ
อืมอ่ะไหนๆก็
ผมก็เลยอยากให้แมนยูขึ้น
มาเรื่องบอลแล้วเหตุการณ์สำคัญเลยสำหรับคุณต้าหนึ่งเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆในชีวิตคุณต้าต้ารถแห่เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นอ่ะไอเดียเรามันมายังไงอ่ะมันมีการวางแผนไว้ไหมหรือว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทำแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ฝาก subscribe ให้ช่อง isoon นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอ่ะอยากรู้ความคิดตอนนั้นนะเวลานั้นแล้วตอนนั้นอ่ะตอนนั้นอยู่ในช่วงไหนอ่ะถ้าเฟดเฟ่ยัง
ถ้า
peak อยู่ไหมตอนนั้นหรือว่าเริ่มลงแล้วหรือว่ากำลังมา
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มลงมาหน่อย
อ้าวแปลว่าเราก็ยังมีแฟนคลับอยู่นี่
ถูกต้องครับ
ยังมีคนที่พร้อมจะ support เราอยู่
ยังยังทรงอิทธิพล
อ่า
ทรงอิทธิพลในโซเชียลอยู่
อ่า
ก็อันนี้พูดตรงๆเลยนะ
อ่า
พูดตรงๆพูดจริงๆเลยนะ
อืม
ณเวลานั้นอะย้อนไป ก็หลายปีที่แล้ว
อืม อืม
ประมาณแปดได้ไหมฮะ
แชมเปี้ยนลีกนัดชิง
แปดปีที่แล้วราวๆเนี่ย
สองพันสิบหกสิบเจ็ดหรือว่าสองพันสิบหกสองพันสิบเจ็ดลิเวอร์พูลเรอัลมาดริด
หก อ่า
อืม
ณตอนนั้นอะคำว่าความคึกคัก
อืม
เพราะว่าลิเวอร์พูลอะตกต่ำมานานเพิ่งจะมากระชุ่มกระชวยก็คือช่วงนั้นแหละ
อ่า อ่า
เจอร์เก้นคล็อปมาได้นั่นแหละคือโลกฟุตบอลคนการเชียร์ฟุตบอลในไทยตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ได้คึกคัก
อืม
ไม่ได้คึกคักอย่าอย่านับตอนนี้นะผมบอกว่าเมื่อแปดปีที่แล้วตอนนั้นวัฒนธรรมการเชียร์ความสนุกความคึกคักอ่ะซบเซา
อืม อืม
เพราะว่าเป็นช่วงแมนยูก็
ดาวลงมา
เพิ่งเพิ่งเพิ่งลงใหม่ๆลิเวอร์พูล
ก็ยังยังยังตั้งหัวอยู่ยังไม่ยังไม่พุ่ง
ลงมานาน ถูกต้อง แฟนหลักมันคือสองทีมนี้อยู่แล้วความคึกคักมันหายไปนานตอนนั้นมันไม่ได้คึกคักตอนนั้นมันยังไม่ได้มีวาไรตี้ฟุตบอลของแต่ละช่องเหมือนตอนนี้นะครับ
อืม อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นยังไม่มีนะแล้วคนเราเป็นคนแบบทำสื่อทำอะไรแบบกวนตีนกวนตีนอ่ะแล้วเราชอบฟุตบอลอ่ะ
อืมอืม
เราแค่รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ลิเวอร์พูลชิงกับเรอัลมาดริดเรารู้สึกอยากให้ฟุตบอลมันคึกคักในประเทศไทยอ่ะมันคึกคักก็เลยแบบ
เอาว่ะ
ต้อง อยาก ทำอะไรให้มันรู้สึกมีสีสันในวันที่จะชิงวันเนี้ยแบบเฮ้ยวันนี้แม่งลิเวอร์พูลชิงนะเว้ย
แล้ว แล้วแล้วทำไมเราไม่รอชิงเสร็จก่อนแล้วค่อยทำอ่ะ อยากรู้ <laughs> ทำไมอ่ะมันอีกนิดเดียวอีกไม่กี่ชั่วโมงเองเตะจบปุ๊บอ่ะสมมตินะถ้ารู้ปุ๊บชนะปุ๊บเช้าวันรุ่งขึ้นก็จัดเลย
เราอยากให้มันคึกคักให้คนให้ความสำคัญกับนัดชิงถูกต้อง
ผมลงผมลง เออผมลง
ถ้าไปเตะเสร็จมันไม่ต้องโหมโรงแล้วไง
อ่าอ่า
ก็เลยโหมโรงก่อนก็เลยจัดคลิปนั้นเลยเอารถเอา <laughs> ฟุแฟไปเลยถ่ายเลย
อ่ะไอเราเห็นภาพในตามคลิปตามข่าวตามอะไรแล้วผมอยากรู้ว่าตอนแบบแห่แฟร์อะแห่ผู้แฟร์มันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติสำหรับคนไทยนะอยู่ดีๆมีควันสีแดงโผล่มากลางท้องถนน
ใช่ อ่า <laughs> ใช่
คนตามท้องถนนเขาเขางงไหมเขามี action ยังไงบ้างตอนนั้นอ่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะงงหมดแต่ผู้ชายไม่มีงงสักคนเพราะว่า
อ่า
เขารู้ว่าวันนี้นัดชิงแชมเปี้ยนลีกเขารู้อยู่แล้วเขาเห็น
แล้วคุณต้าตอนนั้นยังทรงอิทธิพลทางโซเชียลอยู่ใช่ไหมมันมีแบบเอ้ยต้าต้าเอ้ยเฟดเฟ่เฟดเฟ่เอ้ยลิเวอร์พูลมีมีอย่างนี้ไหมมีแบบ action กับเราไหม
ไม่มีไม่มี
เอาเหรอ
เขาเขาน่าจะโฟกัสที่แบบ <laughs> ที่ฟูแฟร์ที่รถแห่ถ้วยมากกว่า
เอา เอาเหรอไม่เหมือนเมืองนอกเหรอเวลานักเตะแบบแห่กันแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเงี้ย
ครับ ของผมไม่มีเลยมีแต่ไอ้เฮียไอ้เฮียทำเฮียอะไรไอ้ต้าไอ้หน้าเฮีย
จริงปะอย่างนี้เลยเหรออ๋อ
ไม่มีไม่มีพูดเล่น ก็จะมีไอ้ลุงในคลิปไงซึ่งไอ้ลุงนั่นเชียร์แมนยูแน่นอน ไอ้ลุงก็ยืนกอดอกเลยเหมือนในคลิปอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูถ้ามึงไม่ได้แชมป์อ่ะแล้วมึงจะรู้สึกแล้วมึงจะเหวอ
เดี๋ยวพอไม่ได้ใช้แล้วมันจะรู้สึกจะเหงา
โอ้ผมก็นึกว่าแบบอยู่ในช่วงแบบเออยังทรงอิทธิพลอยู่ยังมีคนเฮ้ยตาตา
แล้วมึงจะเขิน ไม่มีไม่
โอ้ยตา
อันนั้นอันนั้นเขาแห่แบบ
แบบหยิบมือถือมาถ่ายรูปมีอะไรมีไหม
อันนั้นมันถ้วยจริงไงนักบอลจริงไงผมแม่งเป็นใครก็ไม่รู้ไงแห่ก่อนเตะด้วยไงยังไม่ทันได้แชมป์เลย
เอาตอนนั้นก็ต้าเฟดเฟ่ไง
เขาไม่กระทืบกระบุญแล้ว จริงๆเพราะเป็นต้าเฟเฟ่ด้วยนะมั้งเขาถึงไม่กระทืบอ่ะเออตรงนั้นเด็กแมนยูน่าจะเยอะด้วย
อืม
นั่นแหละแต่วันนั้นก็โดนด่าก็เยอะนะคนชอบก็เยอะคนด่าก็เยอะ
อ่า อืม เอาแล้วแบบตำรวจตำรวจเขาไม่งงเหรอให้ใครมาจุดพลุแฟร์ตรงนี้ควันควรไม่คิดว่าไฟมงไฟไหม้อะ
ตำรวจอาจจะเป็นแฟนเรอัลมาดริด
อืม
เออให้แม่งแห่เออให้แม่งปล่อยแม่งแห่ไปเออไม่กระไดว่าแม่งเจิมอะไรเงี้ยแต่คนด่าผมเรื่องเจิม
อืม อืมอืม แต่ก็ไม่ได้ด่าเรื่องเรื่องว่าเอ้ยมาจุดพลุแฟร์กลางท้องถนนไม่มีใครว่าเนาะ
ใช่ ด่าเรื่องเออแพ้แพ้เพราะมึงอ่ะ
แล้วแล้วผลออกมา
มึงมึงไปเจิมก่อนแพ้
แล้วยังไง action เป็นยังไงบ้างหลังจากผลมันออกมาแบบแพ้เรอัลมาดริดกระแสหนักเลยไหม
โอ้โห นั่งหงอยเป็นส้นตีนเปียกน้ำเลยแบบหน้าซีดหงอย หงอยเคยเอาเคยเล่นน้ำนานๆไหมล่ะ
อ่าแล้วมันเปื่อย
เปื่อยๆบวมๆยุ่ยๆเละๆหน้าผมเป็นงั้นอ่ะนั่งแบบหน้านั่งหน้าส้นตีนเปียกน้ำแบบ
เออเออ คนด่าเยอะไหมตอนนั้น
เยอะ
คอมเมนต์
ยิ่งแพ้ยิ่งด่า
ถล่มเละเลยเหรอ
ถล่มเละเลย
อืม
ทัวร์ลง
แต่ผมว่าก็ถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นคุณต้านะผมรู้สึก happy นะเป็นคือต่อให้คนด่าแต่พอเรามองย้อนไปอ่ะอย่างน้อยมันก็ใช่ไหมความความแบบสักพักในชีวิตอ่ะ
อ่า ถึงโดนด่าแต่ผมแลกนะแต่ว่าผมได้สิ่งที่ผมต้องการนะผมอ่ะ มั่นใจว่ามันต้องมีสักนิดนึงอ่ะที่มันทำให้จุดประกาย
เออ
ให้กับคนทำช่องฟุตบอลเพจฟุตบอลว่าเฮ้ย
อ่า คือคักขึ้นเออ
มันทำให้เป็นวาไรตี้ทำให้เป็นกวนตีนได้นี่หว่า เฮ้ยพี่ต้าเขากล้าทำอ่ะเฮ้ยแล้วมันสนุกคึกคืนในค่ำคืนนั้นอ่ะคนพวกนั้นเขาก็ต้องเฮ้ยกูก็มีแนวคิดในหัวที่อยากทำกูก็อยากให้ฟุตบอลอ่ะมันคึกคืนทุกทุกแมตช์ทุกคืนทุกสัปดาห์
อืม
มันก็เลยบูมขึ้นมา
ตอนนั้นแห่กี่ชั่วโมง
แต่ ฮะก่อนเตะหรือว่าระหว่างแห่
แห่กี่ ระหว่างแห่กี่ชั่วโมง
วิ่งแค่ครึ่งชั่วโมง
เอาเหรอ
ช่วงแถวนั้นอ่ะหน้าเดอะมอลล์บางกะปิอ่ะ
นึกว่าแบบเออขับไปทั่วกรุงเทพ
โอ้โห พุไม่พอเลย อย่าว่าแต่กูเทพจะโดนกระทืบอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วน่ะ
<laughs> ไม่ไอไอไอไม่ไอตอนผ่านไม่เท่าไหร่ไอ้แล้วไอตอนรถติดทำไงอ่ะ
จะโดนตำรวจเอาอะเด้ ก็นั่ง นั่งเขินๆอยู่
อ๋อไม่ได้อยู่ข้างบนเหมือนเดิมเหรอเรารถติดมีหลบมาพักเหรอ
เออ มันเท่แค่ในช็อตนั่นแหละเบื้องหลังนี่ห่วยห่วยกระจอกที่หายแบบรู้สึกว่าเออแม้จะโดนด่าแต่แบบ
หยุดกระแสได้ปลุกกระแสได้
ตอนนี้กระแสมันเออมันคึกคืนแล้วมันพอมันคึกคืนมันทำให้แบบทุกคนอยากออกมาดูบอลอยาก
อ่า อืม อืม
เฝ้าผลอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าเทรนตอนเนี้ยความวาไรตี้มันอาจจะเยอะและตันแล้วตอนนี้เทรนมันมาเทรนถ้าฟุตบอลเรื่องจริงจัง
อ่า จริงจังหน่อย อืม
วิเคราะห์จริงจัง
แล้วฤดูกาลเนี้ยลิเวอร์พูลก็มีโอกาสมากๆจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกคุณต้า
อยู่แล้วอยู่แล้ว
คุณต้าเคยเคยคุยกับผม
เดี๋ยวแห่วันนี้เลยไหมขอยืมรถหน่อยแห่วันนี้เลยเดี๋ยวเอาถ้วยไปเนี่ยมีเสื้อลิเวอร์พูลปะวะ
เอาจริงๆแผน
เฮ้ยมีจุ ผู้แฟร์ปะวะที่นี่
เอาแผนอะที่คิดไว้ในหัวเราเราจะทำไงบ้างถ้าสมมติเป็นแชมป์อะ
ที่แน่ๆนะที่แน่ๆเลยนะไม่แห่แน่นอน
อ่า ทำไมอะ
กูเข็ดแล้ว
ไม่ใช่ไอไอแหกไอแหกก่อนเริ่มอะเข้าใจได้ว่าเข็ดแล้วแต่ถ้าได้แล้วอะ
อ่า ได้แล้วมันธรรมดาไปแห่ปกติ
ฉลองไงเฉลิมฉลอง
อันนี้ผมคิดจริงๆนะ
อ่า
ผมเช่าเฮลิคอปเตอร์ซื้อ
ไม่ใช่มุกใช่ไหม
อันนี้คิดจริงทำการบ้านมาแล้วด้วย ราคงราคามันไม่แพงมากเอาแค่ครึ่งชั่วโมงพอ
อ๋อ
นั่งเฮลิคอปเตอร์แห่แห่ถ้วย
แล้วใครขับอ่ะ
ฮะ
ใครขับ
คนขับเขาค่าตัวแพงก็เลยเดี๋ยวผมขับเอง
<laughs>
ก็ขับอ่าแล้วก็แห่ถ้วยจุดพลุแฟร์แล้วผมก็ขับขับแห่บินวน ล้อเล่นเลยคนขับเขามาพร้อมคนขับให้เช่าผมจะแห่บนอากาศ
อ๋อ แต่มันจะไม่มันจะไม่มีคนเห็นนะนะเพราะมันเล็กนะเพราะถ้าอยู่บนอากาศอะต้องไอ้นี่ดิที่พ่นควันเนี่ยเป็นตัวอักษรอ่ะ
อ๋อแบบไอ้ฟุตบอลอังกฤษนะ
เออ
โอ้โหที่เขาทำกันประจำนะ โอ้ยจะเอาตังค์ที่ไหนแล้ว
โอ้โหระดับชัยโสโร
โอ้นี่ยังนั่งรถเมล์มาเลยเนี่ยวันเนี้ยโอ้ยเดินหลงอยู่นู่นน่ะชุมชนนั่นน่ะ
แต่ แต่เรื่องจริงนะอันนี้นั่งมาผมยังตกใจเฮ้ย
เออ
ทำไมคุณต้าแบบผมผมกำลังเอ้ย
นั่งรถเมล์มาเขาบอก
ทำไมไม่มาจอดรถหน้าบ้านผมเดินไปรับอะผมยังบอกเลยเฮ้ยทำไมคุณต้าไม่มาจอดรถตรงนี้
ก็บอกแล้วว่า roller coaster ตัวเนี้ยขาลง
ไม่มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าไอตอนมีตังอ่ะตอนมีช่วงขาขึ้นชัยโสโรมีตังเป็นล้านเลยนะไม่ซื้อไม่ซื้อรถเอาตังไปทำอย่างอื่นหมด
อ่า อ่า อืม
พอวันที่จำเป็นต้องใช้รถไม่มีตังค์แล้วตอนเนี้ย
เชื่อว่าเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้นระดับคุณต้า
ตอนนี้ขาลง โอ้ยเดี๋ยวก็ขึ้น
อืม
เกื้อนเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นหลังแล้วตอนนี้ก็มีสามสี่เมตรแล้วเนี่ย
อืม
อืม
โอเควันนี้ผมต้องขอบคุณคุณต้ามากเพราะว่า
ขอบคุณครับดีใจเช่นกันผมเป็นแฟนคลับ
เพราะว่า
ช่อง isoon มานานแล้ว
คุณต้า เออก่อนได้ไปไซส์คอไม่ได้
อ่า อ่าโหไอเสื้อตัวนี้อย่าใส่ด้วยคันมากเลย
เพราะไม่เพราะ
ผ้ามันกำมะหยี่คัน
เพราะคุณต้าไม่เคยแบบเล่าอะไรขนาดเนี้ยที่ช่องอื่นมาก่อนเลย
ไม่เคยพูดที่ไหนเลย
ผมไปดูคือก่อนมาเราก็ต้องแบบทำการบ้านใช่ไหมไปดูว่าคุณต้าสัมภาษณ์ช่องอื่นไม่มีเลยนะผมรู้สึกว่าคุณต้าแบบสุดยอดมากที่ที่เอ่อให้กับช่องเรานะครับให้กับผมผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับเป็นพระคุณจริงๆเลย
ขอบคุณครับเช่นกันครับจริงๆไอรายการสัมภาษณ์นะมันดีนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันได้เปิดโอกาสอ่ะ
อ่า
คุณคุณไอ้ทำรายการเนี้ยได้เปิดโอกาสให้คนอื่นอ่ะเขาอยากพูดอะไรในมุมตัวเองบ้างเพราะว่าแล้วทำไมผมไม่ไปพูดในช่องตัวเองการที่แบบเราอยู่ช่องตัวเองอ่ะ
ครับ เออแล้วพูดมันเขินๆใช่ไหม
แล้วมานั่งพูดเรื่องตัวเองอ่ะมันทำไม่ได้มันน่า
เออ
มันเขินใช่ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีรายการแบบนี้ไว้ในโลกโซเชียล
อ่าถ้าสมมุติแบบอยู่ในชัยโสโรอ่ะเอาพี่ยัดสัมภาษณ์คุณต้าไม่ได้เหรอ
พี่คิดเหรอว่าไอ้เหี้ยนั่นมันจะสัมภาษณ์ผมดีๆแล้วคิดเหรอมันจะสัมภาษณ์ผมแต่เรื่องดีๆมันสัมภาษณ์ผมแต่เรื่องเหี้ยๆแน่นอน
โอเคเข้าใจแล้วโอเคนะครับก็มีของให้คุณต้าด้วย
คิดอยู่ เฮ้ย
เป็นเสื้อ แบรนด์ผมซึ่ง
โอ้โหตัวนี้ผมอยากได้มานานแล้วผมจำได้
ซึ่ง ขายไม่ออกแล้วตอนนี้
เป็นลายเป็นลายนี้เต็มตัว over overprint
ใช่ใช่ ใช่
โอ้ยขอบคุณมาก
ก็เอามาให้นะครับ เลือกเบอร์ M มาไซส์ M มาน่าจะดูจากหุ่นคุณต้าใน โซเชียลก็น่าจะน่าจะเลือกถูกต้องแล้วแหละ
เบอร์อะไรนะ
เบอร์ M
เอาคืนไปเลย
ทำไมอ่ะ
ใส่ L ยังฟิตเลยทุกวันเนี้ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่มันเป็น oversize มันใส่ได้อยู่แล้วใส่
อ๋อ
M ผมยังใหญ่เลย
โอเค M ยังใหญ่
ใช่ผมใส่ได้ผม
จะบอกว่าตัวเองเบอร์
ผมตัวใหญ่กว่าคุณต้าเออ
M จะบอกว่าตัวเองผอมว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่เบอร์ M มันใส่ได้จริง
ดูดูอะไรเนี่ยพุงเนี่ยแดกก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเยอะไปไหมเนี่ยกลับบ้านบ่อย
ๆแต่อร่อยจริงอร่อยจริงถ้ามีโอกาสมาสุโขทัยอยาก
เออแต่ผมผม
พาไปดูแล
เวลาไลฟ์หลังเกมผมชอบฉากบ้านคุณมากเลย
ที่บ้านผมอะนะ
เออมีพัดลมหมุน
มีแมงมุมมีแมงสาบ
<laughs> พัดลมหมุนหมุนเออแล้วก็มีเสียงก๊กพ่อพ่อเปิดประตูก๊กก๊กก๊ก
โอ้ มีหมา
บางทีมอไซค์เสียงมอไซค์อยู่ริมถนน
มอไซค์ไม่เท่าไหร่หมา
อยู่ริมเออหมาเห่า
หมาหอน
อยู่ริมถนน
เห่าไม่เท่าไหร่ด้วยหอนตอนดึกๆอ่ะมันหลอนนะคืออยู่ในซอยแล้วโอ้โหซอยผมหมาเยอะมาก นะครับจริงเยอะจัดเลยใครขับมอไซค์มาต้องระวังอ่ะหมามันโอ้โหชุกชุมอ่ะนะครับโอเคต้องขอบคุณคุณต้าอีกครั้งนะครับรู้สึกรู้สึกดีมากจริงๆนะครับแล้วก็
ไล่ ครับ ขอบคุณครับยินดีครับยินดียินดี ยินดียินดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง isoon นะครับรวมถึงเราไม่ต้องบอกละมั้งช่องเขาระดับประเทศนะครับชัยโสโรมีคนตามอยู่แล้ว
อ่าคน
ใช่ไหม
คนตามตามทวงหนี้ครับ
โอ้โหระดับนี้นะครับ
ตามตามทวงหนี้
แล้วก็ใครอยากติดต่อผู้สนับสนุนก็ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับรับทุกประเภทยกเว้นที่
อ่า รับหมดรับหมด
ผิดกฎหมายนะครับ
ครับผม
โอเควันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ